2ราศีมีเรื่องต้องหนักใจส่งท้ายปี 2566 ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม เรียกว่าเป็นราศีที่มีดวงในด้านการงานที่ดี มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้เกิดความก้าวหน้า แต่ก็มีเรื่องให้ต้องหนักใจ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน จะมีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากได้เงินมาก็จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาทันที จึงควรวางแผนทางด้านการเงินให้ดี หรือหากวางแผนจะซื้อของชิ้นใหญ่หรือราคาสูง ก็อาจจะพิจารณาดูอีกครั้งก่อนว่าควรจะซื้อในเวลานี้หรือไม่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม เป็นราศีแห่งการลงทุน การเริ่มต้น และโอกาสในการลงทุนจะส่งผลดีไปยันปีหน้า เพียงแต่ว่าอาจมีเรื่องให้ต้องกังวลใจ ในเรื่องของการงานที่หากได้รับมอบหมาย หรือตั้งเป้าให้ทำให้สำเร็จ อาจจะไม่สามารถทำได้ตามเป้า หรือหากชาวราศีธนูท่านใดที่มีแผนจะเดินทางพักผ่อนหรือทำงาน ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะการเดินทางในช่วงปลายปีนี้จะช่วยลดความแรงของดวงดาวได้ แต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเอง เพราะยังมีดวงในเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย อย่าประมาทต้องมีสติ